ต้นไม้ประจำจังหวัดกรุงเทพมหานคร อย่าปลูกใกล้บ้าน อย่าปลูกใกล้รั้ว เป็นนักบุญแห่งป่า นักฆ่าแห่งพงไพรไทรย้อยใบแหลมนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ
ยักษ์เขียว
เขียว เสียงดังๆหน่อย ยักษ์เขียวเสียงดังๆหน่อย
ยักษ์เขียว
ดังอีก
ยักษ์เขียว
มีเสียงแค่นี้เหรอ <laughs> โอ้นะนี่วันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศที่ร่มรื่นมากเลยน้องยักษ์คิ้วฮะ
เราอยู่กันที่ไหนคะ
อยู่ที่กรุงเทพ
ดูแล้วค่ะ
<laughs> นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆเนี้ยเราอยู่ใต้ต้นไม้ต้นที่แบบว่าให้ความเขียวชอุ่มชุ่มชื้นร่มรื่นมากๆเลย แล้วทุกคนฟังน้องยักษ์คิ้วฟัง ได้ยินเสียงอะไรไหมฮะ
เสียงพี่ยักษ์เขียว
เสียงนก นะครับ ลองฟังดูจะได้ยินเสียงนกจอกแจกจอแจเลยนะครับเขาว่าต้นไม้ต้นนี้ปลูกที่ไหนก็จะดึงดูดสัตว์ ดึงดูดนก ให้มาเนี่ยมากินลูกของมัน
ลูกของนกตัวอื่น
มากินลูกของต้นไม้สิ
อ๋อต้นอะไรคะ
เออ
ต้นอะไร
ไม่บอกให้ถ่าย
ต้นไทรแน่ๆเลย
ทำไมทายทีเดียวถูกเลยอ่ะ ดูจากตรงไหนว่าเป็นต้นไทรเอาดูไม่ยากนะ น้องยาคิ้วบอกเลยฮะท่านผู้ชม
เพราะว่า มีรากอากาศ
เพราะมีรากอากาศเพราะมีรากอากาศนะครับจำไว้เลยนะฮะ พวกไทรเนี่ย คือจริงๆแล้วมันอยู่ในวงโมราซีอีจำยากไม่เป็นไร เราจำสกุลของมันคือไฟคัส โอ้ยากกว่าอีก ถ้าไฟคัสจำไม่ได้ก็ให้จำว่าลูกฟิกอ่ะ
ยากกว่าเดิม
โอ้ยลูกฟิกขายกันแถบตะวันออกกลางนึกออกไหมที่แบบว่าเป็นลูกฟิกลูกใหญ่ๆ แล้วก็อบอบแห้งแล้วหวานๆนะกินหวานๆเคยกินปะ
คือลูกฟิกคือลูกของ
คือลูกของพวกไทรนี่แหละครับ
ต้นไทร
แต่ว่าไทรเนี่ยพวกไฟคัสเนี่ยจะมีทั้งโพไซไกรกลางนี่จำไว้อย่างนี้นะครับ ให้มันคล้องจองกันง่าย ๆจะมีหลายแบบมาก
แล้ว ต่างกันยังไงคะโพไซไกกะ
โอ้ลักษณะของใบไม่เหมือนกันไทรก็จะมีใบเล็กๆนะฮะพวกไกรพวกกลางก็จะใบใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับบางชนิดก็จะมีก้านใบยาวๆ แล้วก็มีชนิดย่อยๆอีกเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้เราจะพามาดูกันต้นไม้ประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครนี่เมื่อกี้น้องยักษ์คิ้วถามว่าเราอยู่ที่ไหนเราบอกว่าเราอยู่ในกรุงเทพไงต้นไม้ประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับคือต้นไทรย้อยใบแหลมนั่นเอง ต้นนี้มีฉายา
ฉายาว่า
ให้ถ่ายละ
โอ้ยต้องต้องอืมต้องไม่รู้ใช่ไหมคะ
ต้องต้องไม่รู้ <laughs> โอเคแต่ว่าตอบไม่ได้นะครับพวกไทรเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นนักบุญแห่งป่า นักฆ่าแห่งพงไพร
เพราะว่า มีมีด
มันจะเอามีดมาจากไหนแล้วต้นไม้มันตีมีดไม่เป็นคือถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันใช้ลากรัดตัวเรา ไม่ได้
ตัดคอ
ไม่ได้
นักฆ่าแห่งพงไพรคือมันรัดต้นไม้อะเริ่มแรกมันต้องเป็นนักบุญก่อน นักบุญคือมีลูกให้สรรพสัตว์ได้กินนะครับ ไม่ว่าจะลิงนกเงือกนกอะไรพวกนี้นะครับ กินได้หมดคือไทรพวกไทรเนี่ยจริงๆแล้วมันมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ไอ้ไทรย้อยใบแหลมเนี่ยมันลูกเล็ก แต่ไทรบางชนิดอย่างเช่นมะเดื่ออย่างเงี้ย
มะเดื่อก็เป็นสัตว์
อ่ามะเดื่อก็เป็นไทรก็จะลูกใหญ่อย่างเงี้ยครับสัตว์ก็จะเข้ามากินกันพอกินเสร็จเป็นไงฮะมันก็ย่อยดิย่อยเสร็จแต่เมล็ดของมันเนี่ยจะย่อยไม่ได้ไงมันก็ออกมากับขี้มัน
ก็แพร่พันธุ์
ใช่เวลานกบินผ่านปุ๊บแล้วก็ขี้ลงมาปุ๊บเนี่ยพอไปตกลงบนคาคบไม้ปุ๊บมันก็จะงอกรากเจริญเติบโตขึ้นมานะครับพอรากมันไหลไหลไหลลงมาจนถึงพื้นมันดูดน้ำดูดแร่ธาตุจากพื้นขึ้นไปได้มันก็ขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็หุ้มต้นไม้ต้นเดิมจนตาย
ก็เลยเป็นนักฆ่า
อ่า เป็นนักฆ่าเป็นนักฆ่าของมันเห็นหน้าตาแบบนี้นะในป่าเนี่ยสูงได้ถึงสามสิบเมตรเลยนะต้นไทรพวกนี้นะครับ
นักฆ่า
สามสิบเมตรนึกออกไหมสูงแค่ไหนอ่ะจินตนาการไว้เลยตึกสิบชั้นก็สูงได้ขนาดนั้นนะครับน่าปลูกไหม
และ อย่างนี้คือปลูกมานานหรือยัง
นานแล้วนานแล้วนะ คือต้นต้นไทรจริงๆเป็นต้นไม้โตเร็วแหละถ้าจะปลูกเอาให้ได้ต้นขนาดนี้มันไม่นานหรอกแต่ว่าต้นที่อยู่ตรงนี้นานแล้วนานน่าจะเกินยี่สิบปีจำตั้งแต่ตั้งแต่พี่ยักษ์เขียวจำความได้แล้วเคยมาเดินเล่นแถวนี้ก็มีต้นเหล่านี้อยู่แล้วทีนี้สังเกตเนี่ยเห็นอย่างหนึ่งนะตามลำต้นของพวกต้นไทรพวกนี้พวกไทรย้อยใบแหลมอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีรากเยอะๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยนะครับจุดเด่นของต้นนี้ก็คือมีรากอากาศออกมาก็อย่างที่ว่าแหละฮะคือรากอากาศพอลงมาถึงดินปุ๊บมันก็จะงอกขึ้นไปกลายเป็นต้นใหม่ขึ้นมาไม่ใช่ต้นต้นใหม่หรอกต้นเดิมนี่แหละแต่ว่าแบบมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นมาเป็นลำต้นแล้วก็จะเห็นแบบเป็นรากรากที่ที่อยู่กับดินเต็มไปหมดเลย
นี่ อืม มันก็เลยกว้างขึ้นเรื่อย
ใช่มันก็จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้โหได้ลำต้นที่มันใหญ่โตอะอะไรเงี้ยน่าปลูกไหม
ๆไม่น่าปลูกอะ
ไม่น่าปลูกอ้าวทำไมน้องยักษ์คิ้วถึงไม่อยากปลูกที่โฆษณามาขนาดนี้นี่แบบหลายนาทีมากเลยเนี่ยคิดว่าอะไรฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทำลายพื้น
ทำลายพื้นใช่ใช่อันนี้ต้องมีข้อควรระวังมากๆเลยนะครับคือถ้าปลูกเนี่ยอย่าปลูกใกล้โครงสร้างอย่าปลูกใกล้บ้านอย่าปลูกใกล้รั้วอย่าปลูกใกล้อะไรทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละ คือถ้าปลูกใกล้พวกนี้รากมันเขาเรียกว่าราก aggressive เนาะรากลุกรานนะครับมันก็จะลุกรานชอนชัยแล้วก็ไปงัดพื้นบวมขึ้นมาบ้างนะครับทำลายโครงสร้างอาคารบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยอันนี้น้องยาคิวพูดถูกแล้วจะปลูกได้ในสถานการณ์แบบไหนรู้ไหม มัน
แบบไหนคะ
รากเนี่ย มันไปเจออย่างหนึ่งแล้วมันจะหยุดเลย หน้าที่ของรากคือหาอะไร
หาน้ำ
ใช่หาน้ำนะครับหาน้ำหาแร่ธาตุต่างๆเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรามีบ่อน้ำแล้วเราปลูกใส่ฝั่งตรงข้ามของบ่อน้ำสบายเพราะว่ารากมันออกมาพอมันเจอน้ำปุ๊บมันหยุดละมันมันไม่มาอ่าก็ใช้น้ำกั้นใส่ได้ใช่ไหมครับนะสิ่งที่อันตรายอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากเรื่องรากของมันแล้วเนี่ยดูสังเกตดูใต้ต้นพวกนี้ครับเห็นไหมฮะคือต้นไทรย้อยใบแหลมเนี่ยมันมีทรงพุ่มที่ทึบมากแล้วก็ใบร่วงพอสมควรอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามันมีต้นไม้แค่ไม่กี่ชนิดที่มันสามารถเจริญเติบโตอยู่ใต้ต้นไทรได้อย่างดี
อืม หยุดละ อื
เออเพราะมันจะค่อนข้างร่มมากอ่ะต้นไม้แบบถ้าปลูกกลางสนามหญ้านี่หญ้าตายเป็นวงเลยนะ เออเพราะว่ามันร่มไงฮะอ่าแต่แต่ก็จะมีต้นไม้บางชนิดที่มันทนร่มก็ต้องเลือกสรรมาแล้วปลูกข้างใต้ต้นไทรก็ได้อะไรอย่างนี้
เช่นต้นอะไรบ้างคะ
เอ่อที่ทนทนมากๆเลยเนี่ยนึกอะไรไม่ออกบอกพลูด่าง <laughs> พลูด่างได้หมดเลยนะครับต้นชะพลูก็พอได้นะครับหรือต้นแบบพวก
กุดา
ทนร่มอื่นๆที่ปกติเราชอบเอาไปใช้ภายในอาคารกันนะพวกเดหลีบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับก็ปลูกใต้ต้นไทรได้สวยดีเหมือนกันเดี๋ยวเราใส่ footage ให้ชมชมให้สมอะไรนะโอ้โหนี่ออกออกสำเนียงเราออกสำเนียงนะครับให้สมต้นไทรสวยๆไปเลยนะครับเราจะได้เห็นว่าเออความงามของกิ่งก้านของมันเป็นยังไงความงามของรากของมันเป็นยังไงนะครับไอ้ที่ว่ารุกรานนะรุกรานยังไงอะไรที่โตอยู่ใต้ต้นมันได้บ้างนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมถ้าคิดจะปลูกต้นไทรสักต้นหนึ่งนะก็จะได้ลองดูว่าข้อดีและข้อจำกัดของมันเป็นยังไงนะครับก็ถือว่าเป็นต้นไม้สำคัญต้นหนึ่งนะของป่าป่านี่ขาดไม่ได้ต้นไทรนะครับอย่างที่ว่าเอาวันนี้น่าจะสมควรแก่เวลา น้องยักษ์คิ้วพูดหน่อย ไม่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเธอเท่าไหร่ปิดรายการกันหน่อยนะครับนะอ่ะ
ก็ ฝากคำคมแล้วกันค่ะ
ว่าไงฮะคำคมคือ
มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลาค่ะ
อุ้ย มาที่ว่าเร็ว ยังแพ้ลา
เพราะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
ไอ้เต้าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหาที่ไหน
ไปก่อนม้า ว่างั้นเถอะ บ๊ายบายนะครับเจอกันสัปดาห์หน้ากริบ กับรายการยักษ์เขียวนะครับมันไปแล้วมันไปแล้วมานี่ก่อนมานี่ก่อนยักษ์เขียวผมนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe
เอาหัวใจ พลังเง